สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วน สมาคมประกาศแล้วนะครับเจ้าภาพจัดการแข่งขันคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ปีที่รอคอยเลยครับสมาคมประกาศเลือกจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศผลการคัดเลือกเจ้าภาพฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ในงาน เอฟ เอ Thailand Award สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าสิทธิ์นั้นตกเป็นของจังหวัดสงขลาที่ผ่านคุณสมบัติมากที่สุด จากการพิจารณาของคณะกรรมการที่สมาคมจัดตั้งขึ้น ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ เป็นฟุตบอลถ้วยในระดับนานาชาติที่เก่าแก่มากที่สุดในทวีปเอเชียโดยการแข่งขันครั้งที่ ห้าสิบ จะจัดขึ้นภายใต้ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แข่งขันทีมละสองนัดในรูปแบบน็อกเอาท์รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศโดยทุกนัดจะเป็นการแข่งขันในระดับ International Match นำผลการแข่งขันไปคำนวณการจัด FIFA Ranking โดยมี สาม จังหวัดที่เสนอตัวเข้ามาเป็นเจ้าภาพประกอบด้วยเชียงราย สงขลาและเชียงใหม่ก่อนที่คณะกรรมการจะพิจารณาให้จังหวัดสงขลาที่มีความพร้อมมากที่สุดโดยจะใช้สนามติณสูลานนท์สำหรับจัดการแข่งขันภายใต้ความจุ สองหมื่น ที่นั่งโดยการแข่งขันครั้งนี้มีสี่ชาตินะครับที่ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วก็ประกอบไปด้วยทีมชาติไทยของเราเจ้าภาพอันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งของโลกทีมชาติซีเรียอันดับโลกอยู่ที่เก้าสิบสามของโลกทีมชาติทาจิกิสถานอันดับโลกหนึ่งร้อยสามของโลกซึ่งเป็นแชมป์เมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับและทีมชาติฟิลิปปินส์อันดับโลกอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของโลกโดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง ส่วนการประกบคู่การแข่งขันจะมีการจับสลากเพื่อแจ้งให้ทราบอีกครั้งโดยสำหรับจังหวัดสงขลาถือเป็นจังหวัดที่สองของภาคใต้ที่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพต่อจากจังหวัดภูเก็ตและนับเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบหก ปีที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมมาแข่งที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งต่อจากในศึกฟุตบอลเอเชียเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ ก็ยินดีด้วยนะฮะจังหวัดสงขลานะครับเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีความเจริญนะฮะ แน่นอนนะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยของเราในการจัดงานครั้งนี้แน่นอนนะครับสนามก็สวยด้วยนะจ๊ะ ว่างๆก็แวะไปดูได้เลยนะจ๊ะ ด่วนขแมแทบร้องแฟนกัมพูชาช็อกนะครับทีมไทยลีกสามจัดหนักจัดเต็มอัดยับทีมท็อปลีกสูงสุดกัมพูชาไปสี่ประตูต่อศูนย์ขาดมาไม่ขี่ใส่ลวดมุนอีปีมุนอุยปุยบัดมุนมาแมนแต่เฮ็ดมุนมาแมนจำเขาก็ปนมุนมีตีแหลกบัดมุนแมนเอียงมุนคักมุนแน่ได้ครับ งานนี้ทำเอาแฟนบอลกัมพูชาต้องช็อกกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อสโมสรบึงเกต เอฟ ซี ทีมระดับท็อปดีกรีแชมป์ลีกสูงสุดของกัมพูชา มาขออุ่นเครื่องกับสโมสรราชนาวีทีมระดับสามไทยลีกที่เคยเป็นทีมชั้นนำของไทยมาก่อนซึ่งทีมท็อปจากกัมพูชาคงคิดว่าจะเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ไม่ยากนัก โดยบึงเกต เอฟ ซี ยอดทีมแกร่งจากกัมพูชาจัดผู้เล่นเต็มสูบนำมาโดยจันวัฒนานากาเจ้าของฉายาเนม่าแห่งอาเซียนรวมถึงผู้เล่นระดับท็อปของทีมชาติกัมพูชาอย่างเซียจันเตียก็อยู่ในทีมในเกมนี้ด้วยปรากฏว่ายอดทีมแกร่งดีกรีแชมป์ลีกสูงสุดของกัมพูชาโดนทีมไทยลีกสามอย่างราชนาวีถล่มยับไม่นับญาตินะครับร้องหาทางกลับบ้านไม่เจอโดยโดนถล่มไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ขาดไม่ไม่ขี่ใส่ลวดมุนอีปีอุยปุยมุนมาแมนแต่เฮ็ดมุนมาแมนจำเขาก็ปนมุนมีตีแหลกวัดพ่อแม่พี่น้องโดยจากผลการแข่งขันดังกล่าวทำเอาแฟนบอลกัมพูชาต่างเดือดดาลกันอย่างมากเข้ามาคอมเมนต์ในเพจของยอดทีมแกร่งจากกัมพูชาบึงเกต เอฟ ซี บอกว่ามึงเล่นได้ทั้งสี่มึงก็เป็นแซมเนาะบักปอบถังซึ่งเป็นทีมระดับท็อปของกัมพูชาเลยนะฮะแต่กลับไปพ่ายแพ้กับทีมระดับไทยลีกสามของไทยไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับขี่แขวว่าออกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องถือยองเอาครับพ่อแม่พี่น้องกัมพูชาก็มีคอนเทนต์ให้เราได้ทำกันเยอะแยะเลยแหละครับกัมพูชาเนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าไม่มีกัมพูชาเนี่ยเราก็ขาดสีสันนะครับท่านผู้ชม ยังยังยังไม่หยุดดัง สื่อเยอรมันพาดหัวข่าวเดือดรองแชมป์ ยู ซี แอล แพ้ทีมไทยเละเทะสี่ประตูต่อศูนย์มุนอีปีบัด ควันหลงหลงจากจบเกมประวัติศาสตร์สโมสร โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่พกดีกรีรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลล่าสุดบุกมาพ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับบีจีปทุมยูไนเต็ดของประเทศไทยไปสี่ประตูต่อศูนย์มุนอุยปุยบัด โดยธีรศิลป์แดงดายิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งก่อนที่เจริญศักดิ์วงกรจะเหมาคนเดียวสองลูกนะครับ ซึ่งล่าสุดบิลสื่อชั้นนำของเยอรมันก็ออกโรงโพสต์พาดหัวข่าวแบบเดือดว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แพ้กับทีมโนเนมที่กรุงเทพไปสี่ประตูต่อศูนย์โดยเนื้อหาข่าวระบุว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันต้องการที่จะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดต่อหน้าแฟนบอลต่างชาติแต่สุดท้ายผลออกมากลับแตกต่างนั่นคือหายนะอย่างสิ้นเชิงเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลและโค้ชใหม่อย่างนุริซาฮินนะครับโอ้โด่งดังไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นสื่อของเยอรมันยักษ์ใหญ่นะครับบิลตีข่าว เราปิดท้ายกันที่ลงสนามวันนี้นะฮะช่องถ่ายทอดสดทัพช้างศึกจุดบูล็อก พบทีมชาติมาเลเซียลงสนามวันนี้อย่าลืมนะฮะแฟนๆถ่ายทอดสดทาง เอ เอ เอส Play การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออาเซียน ยู สิบเก้า ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศอินโดนีเซียระหว่างที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีชุดบูล็อกอยู่ในกลุ่มสี่ร่วมสายกับมาเลเซียสิงคโปร์และบรูไน โดยนัดสุดท้ายครับของรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีพบกับทีมชาติมาเลเซียนะฮะ โดยลงแข่งขันกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมก็คือวันนี้นะฮะตามเวลาประเทศไทยฟังให้ดีๆนะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาก็คือวันนี้นะครับห้ามพลาดณสนามเกลาลาบุงกาโนประเทศอินโดนีเซียถ่ายทอดสดทาง เอ เอ เอส Play โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีชุดบูล็อกภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวบราซิลเอเมอร์สันเปเรล่าจำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นหากอยากจบแชมป์ของกลุ่มหากเสมอหรือแพ้ก็จบอันดับที่สองของกลุ่มก็เข้ารอบอยู่ดีนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม